วิธีแก้คลิป Reels ติดแดง ต้นฉบับน้อย เนื้อหาไม่ได้สร้างขึ้นเอง ให้กลับมาสร้างรายได้อีกครั้ง ไปดูกันเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยติดปัญหาคลิป Reels โดนปิดการสร้างรายได้ เนื่องจากต้นฉบับน้อย และเนื้อหาไม่ได้สร้างขึ้นเอง ขั้นตอนที่ 1 ที่ผมทำคือ ลบคลิปทั้งหมดออก แล้วรอให้ต้นฉบับน้อยที่ติดแดงหายไป และหลังจากนั้นก็จะเหลือเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างขึ้นเอง หลังจากนั้นเราก็ถ่ายคลิปลง Real ประมาณ 3-5 คลิป ปล่อยไว้ประมาณ 1 เดือน แล้วเราก็เข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าติดแดงเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างขึ้นเองหายไปหรือยัง ส่วนตัวของผมตอนนี้กลับมาสร้างรายได้ได้ปกติแล้ว เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์เผื่อหลายๆ คนที่ยังแก้ไม่ได้ วิธีการแก้คลิป Reels ถูกปิดการสร้างรายได้ของผม ก็มีประมาณนี้ครับ กลับมาสร้างรายได้ได้ตามปกติแล้วครับ